ปวดตึงสะบัก รู้สึกไม่สบายไหล่ รู้สึกว่าปวดร้าวๆ นั่งก็ไม่สบาย อยู่ในอิริยาบถไหนก็รู้สึกยังปวดอยู่ แนะนำให้คุณใช้น้ำมันมายาที่เป็นตัวช่วยในการลดปวดตึงและสลายพังผืด ให้สังเกตนะคะ กรณีที่คุณปวดสะบักแล้วคุณไปนวด มันคลายได้ แต่มันจะไม่ได้หายขาด และมันจะกลับมาเป็นอีก เมื่อคุณอยู่ในท่าทำงานซ้ำๆ เช่นอยู่ในท่าการใช้คอม หรือใช้แขนอยู่บ่อยๆ วันนี้ปัญหาแบบนี้คุณแก้ไขได้ด้วยการใช้น้ำมันมายา และคุณให้สังเกตว่าสะบักที่คุณปวด เราจะชี้ตำแหน่งให้นะคะ สะบักที่คุณปวด ดูด้านหน้านะคะ ด้านนี้กับสะบัก มัน มันตรงกันตรงไหม ที่มันตรงกันนะคะ ให้คุณบำบัดข้างหน้าก่อน เพราะทุกอิริยาบถเราใช้ด้านหน้าทำงาน จนกระทั่งมันตึงรั้งไปถึงด้านหลัง ดังนั้นการบำบัดมาบำบัดข้างหน้าก่อนค่ะ ใช้น้ำมันมายานะคะ น้ำมันมายากดออกมา ถูค่ะ ถูกล้ามเนื้อหน้าอก อ่า เป็นฝั่งนี้ใช่ไหม อ่า เราก็ถูกล้ามเนื้อหน้าอก ถูไปทั่วเลยค่ะ กล้ามเนื้อแขน ถูลงมา ถูหน้าแขนลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แขนของเราถูแบบนี้ อ่า คุณจะใช้แปรงนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ อ่า ถู ถูนะคะ ถูแบบนี้ ถ้าคุณถูแบบนี้นอกจากจะได้ความนุ่มของผิวแล้ว คุณยังช่วยลดความตึง ช่วยลดในส่วนที่คุณมีปัญหาในเรื่องของแห้งตีบแบบนี้ เลือดลมผ่านได้ แล้วคุณก็มาแก้ข้างหลัง ทีนี้แก้ข้างหลังเนี่ย คุณใช้ด้ามยาวถูแบบนี้ มันโอเคอยู่นะคะ แต่มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ช่วยทำให้การถูสะบักของเราเนี่ยดีมากๆ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ คุณดูนะคะ ร่องสะบักของเรา หากคุณถูลงไปแบบนี้นะคะ มันจะตรงร่องสะบักพอดีเลยค่ะ มันช่วยคลายจุดที่มันติดขัดอยู่ ที่เลือดลมไม่ผ่าน แล้วมันติดๆอยู่นั่นแหละค่ะ ฟื้นฟูได้ เราถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันเปิดทางเลือดลมเดินผ่าน ลดอาการปวดได้ นี่แหละค่ะ ที่คุณจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ และใช้น้ำมันมายาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไหนนะคะ มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปในการช่วยบำบัด